ชาวสมุทรปราการต่างตื่นตัวและตื่นเต้นออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.กันอย่างต่อเนื่องท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดค่ะ พร้อมขอคนดีคนตั้งใจเข้ามาทำงาน ขณะประธานกกต.เปิดเผยภาพรวมหน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยดี และคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบทั่วประเทศค่ะ
เริ่มแล้ววันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ห้าพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ ที่เน้นย้ำบัตรสีแดงเลือกนายกอบต.ส่วนบัตรสีน้ำเงินเลือกสมาชิกสภาอบต.แล้วหย่อนบัตรลงในหีบให้ถูกประเภทวันนี้ทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการ พบว่าประชาชนมีความตื่นตัวและตื่นเต้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะที่องค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีประชาชนมารอตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดหีบ แปดนาฬิกา มีทั้งวัยทำงาน วัยผู้สูงอายุและทยอยมาตลอดทั้งวัน ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ซึ่งแต่ละหน่วยเลือกตั้งจัดพื้นที่เป็นลักษณะเต็นท์ กั้นทางเข้าออกเป็นสัดส่วน ขอความร่วมมือเว้นระยะห่างก่อนเข้าตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาจากการสอบถามผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างตื่นเต้นและดีใจ เพราะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ แปด ปีในการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.จึงอยากเลือกคนดี คนตั้งใจทำงานมาดูแลชุมชนในตำบลราชาเทวะที่มีความใกล้ชิดมากกว่าระดับจังหวัดหรือสสในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการมาใช้สิทธิ์ตามวิถีทางประชาธิปไตย พร้อมกับมั่นใจในมาตรการป้องกันโควิดที่แต่ละหน่วยเลือกตั้งได้จัดไว้
ก็ ดีขึ้นดีอะค่ะ ตรงที่ จะได้ ให้ประชาชน ลงความเห็นว่าใครดีไม่ดี ใครทำงานไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พัฒนาพื้นที่ท้องถิ่นแบบว่า ตรงไหนที่ว่าน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนี้ที่ว่าไฟไม่สว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ อ่าให้ประชาชนได้ อืมมีมีสะดวกสบายตรงนั้นนะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็อยากมาใช้สิทธิ์ อยากใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อจะมันเป็นพื้นฐานประชาธิปไตยอย่างหนึ่งของของการก่อนจะมีสสเนี่ย ก็ มันเป็นอะไรวิถีชาวบ้าน วิถีชนบทที่ใกล้ชิดกับชาวบ้าน พวกเราผมคิดว่านะ พวกเราเนี่ยอยากมาเลือก อยากมาเลือกเพื่อจะมาใช้สิทธิ์ แล้วก็มาเลือกคนที่เราตั้งใจ
ด้านนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็ได้ลงพื้นที่สังเกตการเปิดการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยทุกหน่วยเลือกตั้งจัดเตรียมสถานที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และการอำนวยความสะดวกอื่นๆ ส่วนจำนวนเรื่องร้องเรียนการเลือกตั้งอบต.ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั่วประเทศ มีจำนวน สองร้อยหกสิบสอง เรื่องทั้งนี้กกต.จังหวัดคาดการณ์ว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งมากกว่าการเลือกตั้งอบจ.และเทศบาล
เขาคาดว่าการมาใช้สิทธิ์ของประชาชนในการเลือกตั้งอบต.น่าจะสูงกว่าอบจ.และเทศบาลที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประเมินไว้ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่สำคัญมากใกล้ตัวท่านมาก
อย่างไรก็ตามหากไม่สามารถออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ได้ อย่าลืมแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ผ่านช่องทางต่างๆที่กกต.กำหนดไว้ภายใน เจ็ด วัน นับจากนี้เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองในอนาคต คณิตสอนธรรมสิริถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัย รายงาน